เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวขวัญอุษามณีค่ะแต่เธอก็บอกเลยนะคะว่าจะกัดฟันสู้เพราะว่ามีพนักงานต้องดูแลกว่า สองร้อย คนเลยค่ะ โดยเธอได้เปิดใจกับทีมข่าว Gossip Star บันเทิงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องคอยปรับเปลี่ยนการบริหารธุรกิจตลอดเวลาเลยค่ะทั้งบริษัททำความสะอาดแล้วก็ธุรกิจความสวยความงามนะคะพยายามจะ save cost ให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้รายจ่ายแต่ละเดือนเนี่ยติดลบหนักถึงหลักแสนเลยทีเดียวแต่ว่าขวัญอุษามณีก็ไม่ย่อท้อนะคะยังคงให้พนักงานได้ทำงานกันต่อโดยไม่มีการลดเงินเดือนเลยค่ะ
อันนี้มันก็คือแบบเหนื่อยเหมือนกันนะคะกับการที่แบบเรามีบริษัทมีพนักงานคนร้อยกว่าคนที่เราต้องดูแลเราจะทำยังไงไม่ให้เขาตกงานเราจะปรับเปลี่ยนโอกาสทางการค้าของเราเป็นไปในรูปแบบไหนยังไม่มีใคร retire ออกค่ะแต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่แย่นะคะคือแย่ไปหมดตั้งแต่แบบบริษัทมหาชนจนถึงรากหญ้าตอนนี้ขวัญก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยสิ่งที่แบบว่าดูแลขวัญตอนนี้ก็จะเป็นเงินของของบริษัททั้งสองบริษัทมันก็แบบเขาก็เลี้ยงดูแลตัวของเขากันไปใช่ไหมคะแต่ว่าอันนึงเราก็ต้องมีภาระรายจ่ายค่าอื่นๆอีก